I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่หงส์เริ่มเดินเครื่องหรือเป็นแค่กลลวงสื่อสเปนเปิดเผยนะครับลิเวอร์พูลกำลังติดต่อไปที่เรอัลมาดริดเพื่อขอซื้อตัวมาร์ตินโอเดการ์ดในช่วงที่ทั้งสองทีมดวลกันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หงส์เริ่มเดินเครื่องหรือแค่กลลวงสโมสรลิเวอร์พูลนะครับทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังตกเป็นข่าวว่าในตอนนี้ทีมงานเจรจาได้รับไฟเขียวจากเจอร์เก้นคล็อปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าให้ใช้ช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลมีเกมการแข่งขันกับเรอัลมาดริดในช่วงกลางสัปดาห์นี้เป็นเวลาเจรจาพูดคุยเพื่อสอบถามความเป็นไปได้เกี่ยวกับสถานการณ์การย้ายทีมของมาร์ตินโอเดการ์ดเข้าสู่ลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ โดยรายงานนี้มาจากอาร์ตนะครับระบุว่าสโมสรลิเวอร์พูลกำลังพยายามอย่างเต็มที่ในการเจรจากับทางเรอัลมาดริดเพื่อขอซื้อมาร์ตินโอเดการ์ดกองกลางตัวรุกที่เวลานี้ถูกทางเรอัลมาดริดปล่อยให้กับทางอาร์เซนอลยืมตัวไปใช้งานจนจบฤดูกาลนี้ โดยหลังจากเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะอาร์เซนอลได้ 3-0 ถึงถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมหลังจากจบเกมกล้องถ่ายทอดสดก็ได้จับภาพที่ทางเจอร์เก้นคล็อป ยืนพูดคุยกับมาร์ตินโอเดการ์ดอยู่พักหนึ่งก่อนที่ทั้งคู่จะสวมกอดกันและแยกย้ายกันไปซึ่งเรื่องนี้ทำให้หลายฝ่ายมองว่าเจอร์เก้นคล็อปได้เอ่ยปากชักชวนมาร์ตินโอเดการ์ดมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ โดยเพลย์เมเกอร์ในวัย 22 ปีรายนี้กำลังตกเป็นเป้าอย่างหนักของลิเวอร์พูลหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับอาร์เซนอลที่มีมิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีม และมีความเป็นไปได้สูงที่ลิเวอร์พูลจะเจรจาดึงตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมทันทีหลังจบฤดูกาลนี้โดยคาดกันว่าเรอัลมาดริดน่าจะยินดีที่จะปล่อยตัวกองกลางชาวนอร์เวย์รายนี้ออกจากทีมอย่างแน่นอนซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าทีมไหนจะพร้อมจ่ายมากกว่ากันระหว่างอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลโดยล่าสุดในงานแถลงข่าวของกุนซือเซเนดินซีดานเมื่อวันที่ผ่านมานั้นทางนักข่าวก็ได้ถามไปถึงเซเนดินซีดานหลังจากจบงานแถลงข่าวถึงความเคลื่อนไหวในดีลของมาร์ตินโอเดการ์ดซึ่งทางกุนซือเรอัลมาดริดก็ได้ตอบกลับมาว่าทางสโมสรได้ตัดสินใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าต้องการปล่อยตัวกองกลางรายนี้ออกจากทีมหลังจบฤดูกาลในทันทีเพราะตัวนักเตะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเขามานานแล้วและการขายนักเตะให้กับทีมพรีเมียร์ลีกนั้นย่อมทำให้เรอัลมาดริด ได้กำไรสูงขึ้นโดยคาดการณ์กันว่าค่าตัวของมาร์ตินโอเดการ์ดนั้นจะอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านปอนด์โดยมีลิเวอร์พูลนั้นนะครับเป็นทีมล่าสุดที่กำลังให้ความสนใจในตัวของกองกลางรายนี้ต่อจากอาร์เซนอลที่ต้องการดึงตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมแบบถาวร โดยทางด้านอาร์ตนะครับก็ได้กล่าวเสริมว่าสาเหตุที่ทางเรอัลมาดริดไม่คิดที่จะรั้งมาร์ตินโอเดการ์ดให้อยู่กับทีมต่อไปและรีบขายเขาออกจากทีมนั้นเนื่องจากณตอนนี้เรอัลมาดริดกำลังมีแผนที่จะดึงตัวคิเลียนเอ็มบัปเป้หรือไม่ก็โมเมดซาลาห์มาร่วมทีมหลังจบฤดูกาลนี้นั่นจึงทำให้ทางเรอัลมาดริดจำเป็นจะต้องรีบระดมทุนเป็นการด่วนโดยการขายผู้เล่นบางคนออกจากทีมที่ไม่ได้ใช้งานออกไป โดยทางเรอัลมาดริดตั้งเป้าว่าพวกเขาจะนำเงินที่ได้ไม่ต่ำกว่า 150 ล้านปอนด์ที่มาจากการขายนักเตะออกจากทีมนั้น เพื่อไปซื้อผู้เล่นใหม่อย่างเอ็มบัปเป้หรือไม่ก็โมซาลาห์ซึ่งเป็นนักเตะที่ทางเรอัลมาดริดอยากจะได้ตัวมาร่วมทัพ ฉะนั้นก็ทำให้การขายมาร์ตินโอเดการ์ดออกจากทีมนั้น คือสิ่งที่พวกเขากำลังจะทำและทางลิเวอร์พูลก็พร้อมที่จะดึงตัวมาร์ตินโอเดการ์ดมาร่วมทีมเช่นเดียวกัน เพราะทางตอนนี้เจอร์เก้นคล็อปประกาศแล้วว่าอยากได้นักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมในฤดูกาลหน้านะครับ โอ้โห ชาบี้อลอนโซเชื่อว่าฟอร์มการเล่นของโอซันคาบักจะเป็นตัวตัดสินผลแพ้ชนะของลิเวอร์พูลในเกมค่ำคืนนี้ ชาบี้อลอนโซนะครับอดีตกองกลางของสโมสรลิเวอร์พูลและเรอัลมาดริด และสโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็ได้ออกมาแสดงทัศนะแบบเป็นกลางนะครับว่าในเกมฟาดแข้งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนนี้ที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนเรอัลมาดริดในค่ำคืนนี้นั้นลิเวอร์พูลจะมีผลการแข่งขันที่ดีหรือแย่นั้นก็ขึ้นอยู่กับฟอร์มการเล่นในสนามของโอซันคาบักโดยเชื่อว่าผลงานของคาบักกองหลังเลือดเติร์กรายนี้เป็นสำคัญ เพราะเชื่อว่าหากโอซันคาบักทำผลงานได้ดีในนัดนี้ลิเวอร์พูลก็มีโอกาสที่จะได้ผลการแข่งขันที่ดีตามที่พวกเขาต้องการเช่นเดียวกัน โดยตอนนี้นะครับชาบี้อลองโซกำลังรับหน้าที่เป็นโค้ชให้กับทางเรอัลโซเซดาดบีหลังจากที่เพิ่งต่อสัญญาไปเมื่อ2สัปดาห์ก่อน ซึ่งทางอลองโซก็เป็นศิษย์เก่าของทั้งสองทีมก็ได้กล่าวก่อนเกมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนนี้ที่จะเริ่มต้นขึ้นว่าเกมในค่ำคืนนี้ระหว่างเรอัลมาดริดและลิเวอร์พูลถือเป็นเกมที่มีความสำคัญอย่างมากของทั้งสองทีมและไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาในรูปแบบใดก็ตามตัวของเขานั้นก็เชื่อว่าเกมนี้เป็นเกมระดับคุณภาพอีกเกมหนึ่งที่น่าจดจำของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและในฐานะที่ผมเคยเป็นอดีตผู้เล่นของทั้งสองทีมตัวผมก็มองว่าทั้งสองทีมมีโอกาสเก็บชัยชนะได้พอๆกันเพราะกองหน้าของทั้งสองทีมนั้นมีความสามารถในระดับโลกที่ได้รับการยอมรับ ดังนั้นผลแพ้ชนะในนัดนี้จะต้องวัดกันที่ความแน่นอนของตัวผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังว่าจะสามารถจัดการกับกองหน้าของทีมฝ่ายตรงข้ามด้วยดีขนาดไหนนั่นเอง แน่นอนว่าเกมนี้คาบักน่าจะต้องพบกับกองหน้าตัวอันตรายอย่างคาริมเบนเซม่าที่เคยปราบลิเวอร์พูลมาแล้วในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี 2018 และการที่โอซันคาบักจะต้องเป็นผู้เล่นที่ตามประกบเบนเซม่าในเกมในนัดนี้หลายฝ่ายก็มองว่านี่คืองานหนักและบททดสอบที่น่าจับตามองของโอซันคาบักเพราะหากคาบักสามารถจัดการกับคู่หูกองหน้าของเรอัลมาดริดและหยุดพวกเขาเอาไว้ได้นั่นก็เชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลจะได้ผลการแข่งขันที่พวกเขาต้องการและอาจจะเก็บคลีนชีทได้อีกนัดหลังจากที่คาบักและแนทฟิลิปพวกเขาต่างก็ช่วยกันเก็บคลีนชีทให้กับทีมมาแล้วได้ถึง3นัดติดต่อกัน โดยตอนนั้นชาบี้อลองโซก็ได้กล่าวกับเดลิมิลเลอร์ต่อไปว่าฤดูกาลนี้เบนเซม่าแสดงเห็นแล้วว่าเขายังคงเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในยุโรปอย่างไม่ต้องสงสัยและจากการที่เขาทำประตูส่วนใหญ่ให้กับเรอัลมาดริดในฤดูกาลนี้เขาทำประตูสำคัญและเป็นประตูตัดสินชัยชนะมาโดยตลอดและเขาจะเป็นภัยคุกคามที่น่ากลัวสำหรับลิเวอร์พูลในเกมนัดนี้และนี่อาจจะเป็นจุดชี้เป็นชี้ตายถ้าหากโอซานคาบักทำได้ไม่ดีพอเพราะนักเตะอย่างเบนเซม่านั้นผมเชื่อว่าคนที่รับมือกับเขาได้นั้นก็คือเวอร์กิล ฟันไดเพียงคนเดียวเท่านั้นแต่มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่เวอร์กิล ฟันไดไม่ได้อยู่ในสนามในเกมค่ำคืนนี้ผู้เล่นอีกคู่ที่น่าสนใจในใจผมและผมก็อยากให้ทุกคนจับตามองในเกมในค่ำคืนนี้นั่นก็คือโทนี่ โครสและฟาบินโญซึ่งทั้งสองคนนั้นคือผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางที่ดีที่สุดของทั้งสองทีมและทั้งลีกและการประทะกันของทั้งสองคนนั้นจะเป็นการตัดสินว่ากองกลางของใครจะได้เปรียบและทำผลงานได้ดีกว่ากันเพราะลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องได้เปรียบในตำแหน่งกองกลางให้ได้เสียก่อนพวกเขาจึงจะสามารถใช้การเพรสซิ่งกลางสนามตามที่พวกเขาถนัดได้ดังนั้นความคิดสร้างสรรค์เกมของทั้งสองคนนี้แหละจะเป็นอีกปัจจัยสำคัญต่อผลแพ้ชนะในเกมนี้ชาบี้อลองโซกล่าวทิ้งท้าย เจอร์เก้นคล็อปเปิดใจกรณีรามอสเล่นงานซาลาห์คาริอุสนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี 2018 กุนซือยิ้มฟันขาวนะฮะของลิเวอร์พูลก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อก่อนเกมดวลกับเรอัลมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถึงกรณีที่ลูกทีมของเขาถูกเซอร์เกโอ รามอสกองหลังพันโหดของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเข้าประทะหนักจนบาดเจ็บหนักเมื่อ 3 ปีก่อน โมฮาเหม็ดซาลาห์และลอริส คาริอุสถูกเซอร์เกโอ รามอสกัปตันทีมฝั่งราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเข้าประทะอย่างหนักจนบาดเจ็บรุนแรงในเกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี 2018 จนมีส่วนให้หงส์แดงแพ้ไปอย่างน่าเจ็บใจด้วยสกอร์1-3 ซึ่งล่าสุดเจอร์เก้นคล็อปก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงเหตุการณ์ดังกล่าวในงานผ่านการแถลงข่าวก่อนระเบิดศึกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายในวันนี้ ซึ่งในยันลิเวอร์พูลก็ได้ตอบกับสื่อว่ามันคือเรื่องจริงที่ซาลาห์ทำได้ดีมากๆทีมของเราทำงานได้ดีในช่วง 30 นาทีแรกและหลังจากที่เขาบาดเจ็บทีมของเราก็ไม่มีอะไรอีกต่อไปรูปเกมของมาดริดก็เริ่มดีขึ้นและก็มาคุมอำนาจในสนามได้ทั้งหมด ตามปกติแล้วทีมของเราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเกมแบบนี้อยู่แล้วเราเผชิญกับการเล่นแบบนี้มามากผมอยากจะบอกว่าเราต้องการเล่นฟุตบอลอย่างใสสะอาดตอนนี้มันก็แค่ช่วงเวลาที่แตกต่างกันสถานที่มันก็แตกต่างกันออกไปทีนี้นักข่าวยังถามว่าเจอร์เก้นคล็อปคิดอย่างไรกับการที่รามอสบาดเจ็บจนพลาดลงเล่นกับลิเวอร์พูลทั้งสองนัดซึ่งเจอร์เก้นคล็อปก็ได้ตอบว่า ผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้าคุณจะให้ผมเชิญเขามาในงานวันเกิดครบอายุ 60 ปีของผม ผมก็ขอตอบเลยว่าไม่ ผมไม่ได้หมายถึงว่าเขาไม่ใช่นักฟุตบอลที่แย่ แต่ผมไม่ชอบสิ่งที่เขาทำในวันนั้น แต่มันก็ผ่านมานานแล้ว ผมก็ไม่สามารถดึงความรู้สึกนั้นกลับคืนมาได้ สิ่งที่ผมพยายามก็คือเตรียมทีมสำหรับในวันพรุ่งนี้ เพื่อแสดงเห็นว่าเราดีแค่ไหนในฐานะทีมฟุตบอล ผมไม่สนใจที่จะแก้แค้นหรอกนะครับ พวกเราก็แค่ต้องการแสดงให้ฝั่งของเขาได้เห็นว่าพวกเรายังคงมีความปรารถนาที่จะคว้าถ้วยรางวัล ผมไม่เชื่อเรื่องการมาแก้แค้นมากจนเกินไป ผมต้องการแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่าเรายังคงต่อสู้ สำหรับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะรอบ 8 ทีมสุดท้ายจะอุบัติขึ้นระหว่างเรอัลมาดริดกับลิเวอร์พูลที่จะฟาดแข่งกันในนัดแรกที่สนามอัลเฟรโด ดิสเตฟานโนสเตเดียมณกรุงมาดริดในวันที่ 6 เมษายนนี้นะฮะและกลับไปเล่นที่แอนฟิลด์ในวันที่ 14 เมษายน นอกจากนี้ก็ถือเป็นการรีแมตช์ในนัดชิงชนะเลิศเมื่อปี 2018 อีกด้วยนะฮะ โอ้โห ขนคิง stand up นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งเป็นรอบเย็นนะครับ วันที่ 6 เมษายนนะครับ วันนี้เรามาชมไลฟ์สด สำหรับลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ ความน่าจะเป็นว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ วันนี้เจอกัน 2 ทุ่มนะฮะสำหรับแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกคนนะฮะ เดี๋ยวเจอกับแอดมินเมงนะฮะ แล้วกลับมาพบกัน สวัสดีครับ